บทความเสียดายคนตายไม่ได้อ่านตอนเกิดเป็นชายเป็นหญิงได้อย่างไร ขออนุโมทนาสาธุกับคุณดังตฤณ พุทธพจน์ เมื่อหญิงพอใจสภาพแห่งหญิงในตน ทั้งกิริยาท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจ ซุ้มเสียง และเครื่องประดับแบบหญิง ก็ย่อมสนใจสภาพของชาย อันเป็นเพศตรงข้ามกับตน และย่อมมุ่งหวังการคบค้าสมาคมกับชาย อันเป็นเหตุให้เกิดสุขโสมนัส เช่นนี้เอง หญิงจึงไม่ล่วงพ้นภาวะแห่งหญิงไปได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อชายพอใจสภาพแห่งตน สนใจสภาพแห่งหญิง ชายก็ไม่ล่วงพ้นภาวะแห่งชายไปได้เช่นกัน ที่ได้รูปหญิง ก็เพราะชาติแต่ปางก่อน ได้ประกอบกุศลกรรมอย่างอ่อน เป็นกรรมที่ประกอบด้วยความเลื่อมใสก็จริง แต่เจือปนไปด้วยความไหวหวั่น ส่วนผู้ที่ได้รูปชาย ก็เพราะอดีตชาติได้ประกอบกุศลกรรมที่สูงส่งด้วยศรัทธา ความเลื่อมใส ความตกลงปรงใจที่หนักแน่น ปราศจากความหวั่นไหวให้เกิดความย่อหย่อน กุศลกรรมอย่างนี้เรียกว่าเป็นกุศลกรรมอันทรงพลัง จึงยังผลให้เกิดเป็นชาย เพราะกรรมเมื่อครั้งที่เคยมัวเมา เป็นชายชู้กับภรรยาผู้อื่นไว้มาก ดิฉันตายจากชาตินั้นแล้ว ต้องลงไปหมกไหมอยู่ในนรก พ้นจากนรกแล้วขึ้นมาเป็นลาถูกตอน ตายจากความเป็นลาแล้ว เกิดเป็นลิงที่ถูกขบกัดลูกอัณฑะ ตายจากความเป็นลิงแล้ว มาเกิดเป็นวัวถูกตอน ตายจากความเป็นวัวแล้ว มาเกิดเป็นกระเทย หลังจากนั้นจึงมีบุญพอจะไปเป็นนางอัปสรสวรรค์ และมาสู่ความเป็นพระนางรุจาในชาตินี้ มุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์ การเกิดเป็นชายหญิง มักถูกหยิบยกไปพูดในแง่ ความด้อยกับความเด่น ข้อเท็จจริงก็คือ ชายหญิงมีทุกข์ทางใจเหมือนกัน อีกทั้งการถือกำเนิดมาในเพศใด ก็ไม่ได้ประกันความชอบใจแก่เจ้าตัว ภาวะทางเพศอาจเป็นเพียงเครื่องตกรางวัล หรือบทลงโทษก็ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในร่างกาย หรือร่างชายหรือร่างหญิง รากของความเป็นชายเป็นหญิง คือการติดข้องพัวพันอยู่กับภาวะคู่ ตราบเท่าที่ยังมีความติดใจ ติดข้องพัวพัน ยังมีความยินดีในเพศรส ก็จะต้องเวียนว่ายในสภาพหญิงหรือชายไปเรื่อยๆ พูดให้ง่ายที่สุด ภาวะหญิงชายเกิดจากความติดใจ แต่สิ่งที่เป็นตัวจำแนกจำแนกว่าเกิดครั้งใดจะได้เป็นชาย เกิดครั้งไหนจะได้เป็นหญิง กรรมจะเป็นผู้ตัดสิน ในส่วนของกายนั้น ทุกคนทราบดีว่า หญิงชายต่างกัน แต่ถ้าถามว่าต่างกันอย่างไร อันนี้มีรายละเอียดมากมาย เหลือคณานับ เริ่มจากสิ่งที่เห็นง่ายสุด คนส่วนใหญ่จะนึกเป็นอันดับแรก คือหญิงมีอวัยวะเพศอย่างหนึ่ง ชายมีอวัยวะเพศอีกอย่างหนึ่ง การเอาอวัยวะเพศมาเป็นเกณฑ์ แบ่งว่า นั่นชายนี่หญิง ก่อให้เกิดการเปรียบเทียบว่า ใครเป็นชายมากกว่ากัน ด้วยอวัยวะเพศส่วนล่าง และเปรียบเทียบว่า ใครเป็นหญิงมากกว่ากัน ด้วยอวัยวะเพศส่วนบน น้อยคนจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทารกในครรภ์มารดานั้น เมื่อครั้งยังเป็นตัวอ่อน จะเริ่มต้นด้วยการมีอวัยวะเพศหญิงก่อนเสมอ แต่ถ้าเซลล์ของตัวอ่อนมีโครโมโซมเพศเป็นชาย อวัยวะเพศแบบชายจึงปรากฏขึ้น ยื่นออกมาภายหลัง ส่วนถ้าเซลล์ของตัวอ่อนมีโครโมโซมเพศเป็นหญิง อวัยวะเพศหญิงจะปรับสภาพให้สมบูรณ์ขึ้น พูดให้ง่ายที่สุดคือ ถ้าเอาอวัยวะเป็นเกณฑ์แบ่งเพศ ทุกคนก็เป็นหญิงเหมือนกันหมดในช่วงแรกสุด ถามนักวิทยาศาสตร์ว่า เหตุใดอวัยวะเพศแบบชายจึงยื่นออกมา ก็จะได้คำตอบสุดท้ายที่ชัดถ้อยชัดคำว่า เด็กบังเอิญได้รับโครโมโซม Y จากพ่อไปประกบคู่กับโครโมโซม X ของแม่ ขอบเขตของวิทยาศาสตร์ สืบย้อนไปถึงที่สุดได้แค่คำว่าบังเอิญเพียงแค่นี้ ธรรมชาติฝ่ายรูปยังบอกถึงรายละเอียดความแตกต่างระหว่างชายกับหญิงอีกมาก อย่างเช่น การทำงานของสมองฝั่งชายและฝั่งหญิงผิดกัน ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิต คนละสปีชีส์ ข้อเท็จจริงเหล่านี้อยู่ในความสนใจของนักวิทยาศาสตร์มาเป็นร้อยปีแล้ว มีการค้นคว้าวิจัยเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่า มีรายละเอียดใดบ้างที่บ่งชี้ว่านั่นคือสมองชาย นี่คือสมองหญิง ทั้งในแง่ของขนาด ความหนาและส่วนต่างๆ วิธีการทำงาน การหลั่งฮอร์โมน มูลเหตุของความปรารถนาและความอ่อนไหว ตลอดจนเหตุผลของความชอบใจที่ต่างกัน แต่ถึงที่สุดจนกระทั่งวันนี้ การเห็นรายละเอียดความแตกต่าง ก็ไม่ได้นำมาซึ่งความเข้าใจว่าแรกเริ่มเดิมทีมีอะไร เป็นตัววางแผนให้แตกต่างกัน เมื่อศึกษาเรื่องกรรมและวิบาก คุณคงเห็นแต่แรกแล้วว่า เราเล็งกันที่จิตเป็นสำคัญ มโนกรรมสำคัญที่สุด กรรมที่แบ่งเพศก็เช่นกัน ถ้าเรารู้ได้ว่าจิตแบบไหน คิดอย่างไร เหมาะกับความเป็นชายเป็นหญิง คำตอบก็อยู่ตรงนี้เอง ถามว่ารู้ไปทำไม เพื่อความเข้าใจตนเอง และเพื่อการเลือกได้ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงที่พอใจในตนเองได้อย่างไร หรือกระทั่งว่าถ้ามีความรู้สึกเบี่ยงเบนทางเพศอยู่ จะปรับแก้อย่างไร ให้เข้ากับธรรมชาติทางกายของตนภายในชาตินี้ ไม่ต้องทนทุกข์อยู่กับความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางอีกต่อไป หญิงชายไม่ได้เป็นเครื่องหมายระบุว่าใครไปทำบุญหรือทำบาปมามากกว่ากัน เอาง่ายๆ ลองคิดถึงเจ้าหญิงกับข้าทาส คนไหนมีบุญมากกว่ากัน แน่นอนว่าเจ้าหญิงซึ่งเป็นหญิง หรือลองคิดถึงชายที่เกิดในภาวะสงคราม ที่อาจต้องโดนเกณฑ์เป็นทหารไปรบ ต้องฆ่าแกงคนที่ไม่เคยเห็นหน้าตากันมาก่อน ใครโชคร้ายกว่ากัน แน่นอนว่าชายชาติทหารนั่นแหละ เมื่อเกิดความเข้าใจตลอดสายว่า กรรมเป็นตัวจัดสรรเพศ เราจะถึงข้อสรุปว่า เพศเป็นเพียงเครื่องมือชดใช้กรรมเก่าและสร้างกรรมใหม่ ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกว่ากันในแง่นี้เลย กรรมในการให้ทาน การให้ทานมีวิธีคิดได้หลายแบบ และระดับความหนักแน่นก็ต่างกัน ทั้งวิธีคิดและความหนักแน่นในการทำทาน ล้วนเป็นเหตุให้เกิดจิตแบบชายแบบหญิงดังนี้ หนึ่ง ทรัพยทาน การให้ด้วยความอยากให้ ให้ด้วยความปลื้ม ให้ด้วยความหวังว่าจะเกิดประโยชน์ เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุขแก่ผู้รับ จะเป็นชนวนเหตุให้จิตเกิดความหนักแน่นสูงสุด ขอให้สังเกตว่าในการทำทานที่คุณไม่หวังสิ่งอื่นใด มากไปกว่าได้ให้สมใจ ความแช่มชื่นยาวนานจะแต่งจิตให้เกิดสมาธิอ่อนๆ เลิกคิดวกไปวนมา มองโลกสดใส หูตากว้างขวางได้ทีเดียว ถ้าจิตแบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ ก็เหมาะกับภาวะความเป็นชาย แต่หากมาทำบุญร่วมกันฉันคู่รัก และรู้สึกผูกพันกับบุญที่ทำร่วมกัน ก็เป็นเหตุให้ภาวะคู่ถูกรักษาไว้ โดยมากในที่ที่มาเจอกันอีก ชายจะเป็นชาย หญิงจะเป็นหญิงเช่นเดิม หญิงที่มีความพอใจในสภาพความเป็นหญิง มักอธิษฐาน ขอสวย ของาม ถ้าอธิษฐานทุกครั้ง บุญก็จะส่งผลให้ได้รูปหญิง ในที่ที่เกิดเป็นมนุษย์หรือเทพธิดา กับทั้งงามงดสมใจ แต่หากไม่ได้มีการอธิษฐานใดๆเป็นพิเศษ แล้วมีความหวั่นไหว ในขณะก่อนให้ทาน ขณะกำลังให้ทาน หรือขณะที่ให้ทานเสร็จแล้ว ความหวั่นไหวนั้นจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดรูปหญิง และมีความผันผวนทางอารมณ์ ความหวั่นไหวในที่นี้ก็คือ ความเปลี่ยนใจกลับไปกลับมา บางคนคิดมากว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดี พอลงมือให้ก็อยากชักมือกลับ หรืออยากลดเงิน ลดของ หรือหลังจากให้เสร็จแล้วก็คิดมากเสียดาย อยากทวงคืน ถ้ามีภาวะจิตใจและความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ ในขณะสร้างบุญ บุญก็จะส่งผลตรงกับภาวะทางอารมณ์ที่สั่นคลอนง่าย สอดคล้องกับธรรมชาติทางกายที่อาจปรวนแปร ซึ่งจะไม่รู้สึกแปลกเท่าไหร่ แต่หากได้ร่างกายขณะที่อารมณ์แปรปรวนเหมือนหญิง ก็จะรู้สึกอึดอัดขัดแย้งกับตนเอง ตั้งแต่ยังเล็กได้มาก สอง อภัยทาน การให้อภัยด้วยความอยากเลิกแล้วต่อกัน ปลอดจากความเบียดเบียนต่อกัน จะเป็นชนวนเหตุให้เกิดจิตใหญ่ จิตที่สว่างกว้าง เหมาะกับภาวะความเป็นชายที่มีความเป็นใหญ่ เกิดใหม่ ย่อมไม่ใช้อารมณ์ที่เป็นที่ตั้ง แต่จะมีสติ มีความยั้งคิด เห็นถูกเป็นถูก เห็นผิดเป็นผิด ด้วยเหตุด้วยผล แต่ถ้ารักลักแค้นแค้น วันนี้บอกว่าอภัย พรุ่งนี้อยากกลับไปด่าอีก หวนผูกใจเจ็บชวนทะเลาะอีก พอทะเลาะเสร็จ ตกบ่ายกับญาติดี พยายามคิดดีต่อกันอีก แบบนี้เหมาะกับภาวะความเป็นหญิงที่คับแคบ ไม่น่าพึงใจ พอเกิดใหม่ย่อมอยากใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เมื่อใดของขึ้น เมื่อนั้นสติขาด หมดความยั้งคิด เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด ด้วยความเร่าร้อนเสมอ
ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา ประเทืองพองมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาล นี้แต่ความมืดมน อับจนดวงมัน เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำ นำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจ ให้ชื่น ชื่นเชย ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาล มีแต่ความมืดมน อับจนดวงมัน เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจ ให้ชื่น ชื่นเชย